สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอีสานพากินเที่ยวมาการดูการปลูกผักนะครับ นี่ครับ เบิ่งเพิ่น เพิ่นปลูกผักเป็นครับ ผมปลูกนี่บ่เกิดจักเทื่อครับ ฮะ โอ้ย จั่งใด๋บ่ได้ไปขึ้นจักเทื่อ
โอ้ย สามแม่ง ที่เด็กพ่อลอง
ไอ้พ่อลองบ่น่ะ ผักยังน้อย ผักนิดเดียวไม่ได้พอร่องดอกนี่ครับ ผักร่องแปลงบักใหญ่เลย พะลือเลย นี่ครับ ผักชี ผักชีจีนครับ ผักชีจีน ไม่ใช่ผักชีฮาวนะครับ เผลอๆ มีผักบุ้งเกิดนำครับ ผักบุ้งนะครับ ได้บักแตงกวาครับ บักแตงข้างครับ เห็นไหมครับ นี่บักแตงข้างครับ อู้น ต้นบักใหญ่นะครับ นะครับ ข้างๆ ว่าบัวปะ นะครับ งามครับ แล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วก็งามตามท้องเรื่อง <laughs> นะครับ แปลงพุ่นกำลังสิลงเม็ดนะครับพุ่น มันมีหลายอย่างครับ มันซื้อมาให้อย่างละน้อยๆ หนึ่งครับ มันบ่พอแปลงครับ บ่พอร่องดอกน้อยเดียวหนึ่ง มาเบิ่งครับ เก้าอี้ทับบักบวบมุ่นเบิดแล้วครับ เบิ่งมาเบิ่งครับ นี่คือบักบวบครับ บักบวบฝักสั้นฝักยาวครับ นะครับ นี่บักบวบ นี่ครับบักบวบครับ กำลังเกิด เกิดนะครับ มะบวบนะครับ นะครับ นะครับ นี่ก็คือผักชีนะครับ บ้านนะครับ นี่ก็แตงตัวนะครับ คือแตงข้างนะครับ บ้านเฮานะครับ นั่นนี่ครับ แตงตัว ผักชีนะครับ ผักชี ปลูกผักชีก็งามงามครับ อันนี้ก็แปลงใหญ่เลย ใช่
เจ้านะ
เป็นหยัง เฮ้ย โอ้ เหี่ยเบิด นะครับ ผักก็เหี่ยไปแล้ว นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ไปดูคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ